คลิปวิดีโอนี้เป็นการวิเคราะห์บอลแบบใช้เทคนิคนะครับในการวิเคราะห์บอลอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้เทคนิคในการเจาะราคาน้ำในการเทียบสัดส่วนบอลนะครับแล้วก็ในการอธิบายเทคนิคให้ท่านผู้ชมเข้าใจอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับใครที่สนใจเทคนิคนะครับก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปได้ส่วนใครที่ไม่สนใจเทคนิคนะครับก็สามารถกด ไปช่วงท้ายคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะมีสรุปทีเด็ดของวันนี้ให้อยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม
เงียบสงัดปราศจากแสงสว่างมันได้เวลาของปีศาจลงมากำจัดเสสวะเย่คนพักขับพร้อมจะลั่น1 2 3ไม่ไปฟังก็ช่างพวกกูข้างก่อนจะปัง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลกับเทคนิคบอลสกอร์สูงและเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลแล้วก็ไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับใน YouTube นะครับก็ เข้า2ตาย2ท่านผู้ชมก็โดนด่ายับเลยนะฮะเมื่อวานสำหรับใน YouTube เองแล้วก็ในกลุ่ม VIP ด้วยนะฮะ ก็เจ็บปวดร้าวเหมือนกันนะฮะ แต่คู่หนึ่งที่คาใจนะ คือคู่อาร์เซนอลนะครับกับนิวคาสเซิลนะครับป๋าโดนด่าเยอะมากนะครับ โดนด่าโคตรเยอะนะฮะว่ามึงคิดได้ไงมึง ให้รองนิวคาสเซิลมึงคิดได้ไงมึงให้สวนอาร์เซนอล เยอะมากท่านผู้ชมนะฮะ ก็ป๋าก็บอกแล้วว่าป๋าก็ตอบกลับไปว่าใครที่มาด่าป๋างี้ป๋าตอบกลับไปว่า ก็ไม่พอใจก็สวนได้เลยนะฮะป๋าก็ ให้ทีเด็ดตามเทคนิคของป๋านะฮะ ตามแนวทางการทำกำไรของป๋าใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับไม่พอใจหรือว่าคิดต่างจากป๋าเนี่ยก็สวนได้เลยท่านผู้ชมไม่ว่ากันอันนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในกลุ่ม VIP นะครับนี่ก็คือผลงานในกลุ่ม VIP ก็เละนะครับ ก็บอกแล้วว่าโชว์อยู่แล้วนะครับเมื่อวานก็มีคนมาด่าป๋าหน้าคลิปเมื่อวานนะครับว่าในกลุ่ม VIP ก็ตายนะ YouTube ก็ตายคุณไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องจะมาประจานป๋าหรอกนะฮะเพราะว่า ป๋าประจานตัวเองอยู่แล้วนะครับป๋าแฟร์อยู่แล้ว เข้าป๋าก็โชว์ว่าเข้าตายป๋าก็โชว์ว่าตายนะฮะ ถามนิดนึงว่า มีไม่กี่คนหรอกที่ด่าป๋านะถามนิดนึงว่าตอนที่ป๋าให้บวกเนี่ยบางท่านเนี่ยนะครับตามป๋าจนบวกหลักหมื่นหลักแสนนะครับก็ทักมาขอบคุณทักมานู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนั้นนะคุณไปอยู่ไหนนะฮะ รู้สึกว่าป๋าเนี่ยจะให้ขาดทุนแค่2วันล่าสุดนี้เอง คือเมื่อวันก่อนแล้วก็เมื่อคืนที่ขาดทุนนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยท่านเข้ามาด่าป๋าแต่ป๋าให้ทำกำไรติดต่อกัน 6-7 วัน 8 วัน 3 วัน 4 วัน ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลย ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลยว่าจะนู่นจะนี่จะนั่นว่าจะมาด่า พอให้ตายปุ๊บเอาแล้วฮะมาแล้ว ด่าใหญ่เลยนู่นนี่นั่นไม่แม่นมั่งเอางี้แล้วกันขออนุญาตแล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่ด่าป๋าเมื่อวานนะครับป๋าไม่ติดใจอะไรหรอกแต่ว่า เราแยกทางกันดีกว่าป๋าขออนุญาตบล็อกแล้วกันท่านจะได้ไม่ต้องมาเห็นคลิปวิดีโอของป๋าท่านจะได้ไม่ต้องมาตามป๋าแล้วท่าน จะได้ไม่ต้องมาหัวเสียแบบนี้อีกนะครับป๋าก็อยู่ในวงการนี้มานานเหมือนกันนะฮะก็อยากจะพูดให้เข้าใจนะก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะฮะ ส่วนท่านที่ชมคลิปวิดีโอของป๋านะครับก็ตัดสินใจเอานะครับถ้าเห็นตรงกันนะครับก็ตามกันได้นะครับแต่ถ้าคิดต่างกันเนี่ยก็สวนได้เลยนะครับนะก็ป๋าก็มีหน้าที่มา วิเคราะห์แนวทางในการทำกำไรจากฟุตบอลนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันอาจจะมีเข้าบ้างตายบ้างแต่เจตนาของป๋าคือการทำกำไรให้ทุกท่านการทำให้ทุกท่านมีกำไรเนี่ยจากทีเด็ดของป๋าเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุดของป๋าแหละนะครับป๋าก็พยายามมาตลอดซึ่งยอมรับว่ามันมีเข้าบ้างตายบ้างจริงๆนะฮะแต่ คนที่ด่าป๋านะครับ ลองย้อนกลับไปดูสถิติในกลุ่ม VIP ป๋าก็ได้ ลองย้อนกลับไปดูสถิติหน้า YouTube ป๋าก็ได้ แล้วลองมาเทียบกันก่อนว่ามันเข้ามากกว่าตายหรือตายมากกว่าเข้าแล้วค่อยมาด่านะฮะ อันนั้นน่ะ ถ้าบอกว่าเอ้ยติดตามมาเป็นเดือนเลยตามทุกวันเลยโอ้โหขาดทุนชิบหายแล้วด่าเนี่ยยอมรับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยให้ขาดทุนแม่งตลอดนะอันนี้ยอมรับคือผิดแต่ในระหว่าง1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าที่ป๋าจำได้นะ เข้ามากกว่าตายโคตรเยอะเลยนะฮะกำไรมากกว่าขาดทุน เยอะมากท่านผู้ชมไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ นะคนที่ด่าเหมือนกันนะฮะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้แต่ป๋าขออนุญาตแล้วกันขออนุญาตบล็อกนะฮะ เพราะว่าแยกทางกันไปท่านก็ ไปตามทีเด็ดของท่านนะครับหรือว่าท่านมั่นใจเซียนคนไหนท่านก็ไปตามเซียนคนนั้นหรือว่าท่านมีแนวทางของท่านท่านก็เล่นของท่านเองไม่ต้องมาดูป๋าแล้วกันเนาะถือว่าจบกันไปนะครับป๋าก็ไม่ถือโทษโกรธเลยหรอกนะฮะแต่แค่มาพูดให้ฟังนะฮะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ4ตัววันนี้นะครับจะมีอะไรเด็ดอะไรโดนไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับเป็นศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีนะครับระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2:45 ท่านผู้ชม เรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาปปนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังอยู่นิ่งที่ราคาปปนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเช่นกันนะครับก็ยังอยู่นิ่งที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันฮะเทคนิคคู่นี้ไม่มีอะไรมากเลยท่านผู้ชมสั้นๆง่ายๆเลยสำหรับใครที่อยากฟังเทคนิคง่ายๆนะฮะ อ่ะสำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับใน rate ราคาปปนะฮะสูงต่ำใน rate ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับต้องบอกว่าสัดส่วนเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับเพราะว่าในศึกกันโชซีเรียอิตาลีเนี่ยใน rate ราคาปปเนี่ยสูงต่ำจะอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งสัดส่วนใหญ่ แล้วก็มีบางคู่ที่หลุดไป2ลูกครึ่งบ้างอะไรบ้างก็มีแต่ว่าราคาหลักๆของมันคือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งสัดส่วนใหญ่ท่านผู้ชม แต่ว่าคู่นี้เนี่ยนะครับใน rate ราคาปปสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3เนี่ย ซึ่งเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แล้วก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่คู่นี้นะครับจะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันถ้าถามถึงหน้าบอลนะหน้าบอลบอกตรงว่ายากมากท่านผู้ชมนะฮะ เดาไม่ถูกว่าจะไปทางไหนนะฮะราคาน้ำก็ไม่ชัดเจนราคาบอลก็อยู่ที่ราคาปอปอมันก็ไม่ชัดเจนนะฮะ ราคาจ่าย1คูณ2ก็ไม่ชัดเจนอีกนะฮะสูสีก้ำกึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ย หนึ่งหน้าที่ป๋ามองแล้วว่ามีแนวโน้มมีโอกาสทำกำไรก็คือบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ราคายังนิ่งอยู่นะที่ราคาครึ่งควบลูกนะฮะ แต่ดูตรงนี้สกอร์สูงต่ำอะตรงราคารอง3ลูกเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะไหลขึ้นไปเป็นราคาหลักด้วยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับมันก็มีโอกาสที่คู่นี้นะครับจะจบเกิน3เม็ดขึ้นไปแล้วก็บอลสกอร์สูงเนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันท่านผู้ชมคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับจัดไปฮะตัวแรกครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2:45 นะครับ rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับยังไม่ไหลขึ้นนะฮะยังอยู่ที่ราคาเสมอเป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับยกราคา2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยให้เป็นราคาหลักท่านผู้ชมราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันนะฮะ มาเริ่มที่สัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับแฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3ถือว่าเป็นราคาที่เกินเกณฑ์ท่านผู้ชมใน rate ราคาเสมอหรือว่าราคาปปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งท่านผู้ชม คู่นี้นะครับใน rate ราคาเสมอและสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3เนี่ย ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ คู่นี้มีอยู่2เทคนิคหลักๆเทคนิคแรกก็คือเทคนิค สัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับเทคนิคที่2คือเทคนิคราคาปปต่อ2หน้านะครับราคาปปแรกต่อให้เจ้าบ้านอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับ ราคาปปที่2ต่อให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมเยือนนะฮะ ราคาปปต่อ2หน้านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการเล่นบอลสกอร์สูงของป๋านะครับเพราะว่าราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยเจ้ามือเห็นว่าคู่นี้นะครับมันสูสีแล้วก็มีโอกาสแพ้โอกาสชนะทั้งคู่ดูราคาน้ำ1คูณ2เลย จ่ายสูสีกันจัดเจ้าบ้านจ่ายน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านนะครับถือขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าบ้านเนี่ยจ่ายน้ำน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเทคนิคราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมีแนวโน้มที่ทั้งคู่เนี่ยจะทำประตูได้นะฮะท่านผู้ชม มีโอกาสทำประตูได้ทั้งคู่นะฮะเราแค่ลุ้นเม็ดที่3นะครับว่าทีมไหนจะเป็นคนทำเม็ดที่3แต่โอกาสที่ลีดจะมี1ประตูเนี่ยมีโอกาสที่เวสต์แฮมจะมี1ประตูเนี่ยมีนะฮะก็เป็น2ลูกแล้ว อีกลูกหนึ่งนะฮะลุ้นว่าคู่นี้ใครจะชนะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับเทคนิคราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยก็โอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันก็ค่อนข้างสูงท่านผู้ชมเทคนิคราคาปปต่อ2หน้า บวกกับสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แบบนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าคู่นี้มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับจัดไปฮะตัวที่2ครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่3ตัวที่3นะครับก็ยังอยู่ที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างคริสตัล พาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 3:00 ตรงนะฮะท่านผู้ชม เรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่สเปอร์นะครับบุกมาต่อในเรทราคาครึ่งลูกนะฮะแล้วก็ราคาไหลตกไปเหลือราคาปปนะครับยกราคาปปให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังแข็งอยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันนะ คู่นี้นะครับในเรทราคาปปนะครับ สูงต่ำอยู่ที่เรทราคา2ลูกครึ่งเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์เหมือนกันนะแล้วก็เป็นเทคนิคราคาปป2ลูกครึ่งใส่สูงทันทีแต่ว่าคู่นี้เลยนะครับป๋าจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับหน้าบอลคู่นี้หน่อยท่านผู้ชม นะฮะ สังเกตเลยว่านะครับสเปอร์เนี่ยต่อมาในเรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ราคาไหลตกมาเหลือราคาปปเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคู่นี้เนี่ย head to head ที่เคยเจอกันเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบ้านใครบ้านมันท่านผู้ชม แล้วก็เสมอนะครับ ส่วนใหญ่ถือว่าเตะในบ้านคริสตัล พาเลซคริสตัล พาเลซก็ชนะเตะในบ้านสเปอร์สเปอร์ก็ชนะสำหรับคู่นี้นะ ทำให้วันนี้เนี่ยสเปอร์บุกมาต่อคริสตัล พาเลซใน rate ราคาครึ่งลูกเนี่ย ทำให้ราคาเนี่ยมันตกไปเหลือราคาปปนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คู่เนี่ยนะครับ น่าสนใจมากท่านผู้ชม คริสตัล พาเลซนะครับ2นัดล่าสุดนะฮะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะที่กลับมาเตะรอบเนี่ย2นัดล่าสุดอะคือแพ้1แล้วก็ชนะ1นะฮะ ส่วนสเปอร์นะครับ2นัดล่าสุดที่กลับมาเตะนะครับ เสมอ1แพ้1ดังนั้นเนี่ยนะครับนัดนี้เนี่ยสเปอร์เนี่ย ก็ต้องเรียกความมั่นใจเหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้นะครับสเปอร์อยู่ประมาณอันดับ4ถ้าป๋าจำไม่ผิดนะอันดับ4แล้วก็คะแนนเนี่ยไล่เลี่ยกันเลย5 4 3เนี่ยนะครับคะแนนอะไล่เลี่ยงกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ย3แต้มวันนี้สำหรับสเปอร์ก็สำคัญท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาเนี่ยนะครับน่าสนใจมากคือแฮนดิแคปนะครับจากครึ่งลูกเนี่ยตกไปเหลือราคาปป แต่ว่าสูงต่ำนะครับไม่ตกตามท่านผู้ชมสูงต่ำยังแข็งอยู่ที่2ลูกครึ่งนะฮะถ้าสูงต่ำตกตามมาเหลือราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยนะครับป๋าก็ คง ฝืนใจเชียร์บอลต่อไม่ไหวนะฮะเพราะว่าราคาอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มมีบอลรองมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลรองกินเดิมพันแต่ว่าในเมื่อสูงต่ำมันไม่ไหลตกนะครับมันก็ยังมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะอย่างที่ป๋าบอกครับในเรทราคาปปเนี่ยนะครับ บอลต่ออันนี้คือบอลต่อนะบอลต่อทีมเยือนนะครับอันนี้คือบอลรองเจ้าบ้านนะครับอันนี้คือราคาเสมอนะฮะ ในเรทราคาปปเนี่ยนะครับ บอลต่อเนี่ยต้องจ่ายไม่เกิน 2.10 คู่นี้จ่ายมาที่ 2.01 ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับราคาบอลรองในเรทราคาปปนะครับบอลรองเนี่ยถ้าบอลรองจะมีแนวโน้มที่จะพลิกชนะบอลต่อในเรทราคาปปหรือว่าจะกินเดิมพันจากบอลต่อในเรทราคาปปเนี่ยบอลรองต้องจ่ายไม่เกิน 2.90 ถึงบอลรองจะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันแล้วก็มีโอกาสพลิกชนะบอลต่อแต่คู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ 3.05 ก็อย่างที่ป๋าบอกว่าถ้าไม่เชื่อป๋านะครับลองไปหาดูได้เลยว่า บอลรองเนี่ยน้อยคู่มากที่จะเปิดราคามาที่ 3.05 เนี่ยนะครับในเรทราคาพูนะราคา1คูณ2เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเรทราคา 2.9 2.8 มากกว่าท่านผู้ชมนะฮะ แต่คู่เนี่ยเปิดมาที่ 3.05 ถือว่าแพงมากก็ยากที่ บอลรองจะเอาชนะบอลต่อท่านผู้ชมแล้วก็อย่างหนึ่งครับในเรทราคาเสมอนะครับราคาเสมอของเรทราคาปปตั้งมาที่ 2.85 ถ้าน้อยกว่า 2.85 มีโอกาสจบเสมอแล้วก็มีโอกาสที่บอลรองจะกินเดิมพันนะฮะแต่คู่เนี่ยมันจ่ายมากกว่า 2.85 ก็ซึ่งมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อเนี่ยจะเข้าวินกินเดิมพันใสๆท่านผู้ชมนะฮะ ดังนั้นคู่นี้ป๋ามองว่า แรงจูงใจนะฮะ กับราคาเนี่ยนะครับ ป๋าคิดว่าราคานี่แคปแบบมันไหลหลอกไหลลงหลอก แล้วก็แรงจูงใจกับราคาพูเนี่ยยังแข็งอยู่ที่สเปอร์ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทีมเยือนนะฮะ ใน rate ราคาปอครับจัดไปตัวที่3ครับ มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่4ตัวที่4นะครับก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตี 3ตรงนะฮะท่านผู้ชม rate ราคาคู่นี้นะครับเป็นทางด้านแอสตันวิลล่านะครับ เปิดมาใน rate ราคาปอนะครับแล้วก็ไหลขึ้นนะครับ ไปเป็นราคาครึ่งลูกยกราคาครึ่งลูกให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ไหลลงมาเหลือราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับยกราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องเทคนิคคู่นี้กันหน่อยนะฮะ เอาเรื่องสัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับแฮนดิแคปนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำใน rate ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่น้อยกว่าเกณฑ์นะฮะ ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่น้อยกว่าเกณฑ์1นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลรองจะกินเดิมพัน2นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลสกอร์ต่ำจะกินเดิมพันท่านผู้ชม ดังนั้นวันนี้นะครับคู่นี้ป๋าจะมาอธิบายแล้วก็อาจจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องการดูบอลสกอร์ต่ำซะหน่อยท่านผู้ชมคู่นี้นะฮะ โอเคนะครับสัดส่วนบอลเนี่ยชี้ไปแล้วว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์ต่ำแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลรองกินเดิมพันนะฮะ เรามาคุยกันหน่อยนะครับ ใน rate ราคาครึ่งลูกเนี่ยแล้วก็สูงต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ น้อยไปอย่างน้อยใน rate ราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำต้องเปิดมาที่2ลูกครึ่ง ขึ้นไปถึงบอลต่อจะมีแนวโน้มกินเดิมพันแล้วก็จะมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมนะฮะ คู่นี้ป๋ามองว่า สัดส่วนบอลมันน้อยเกินไป1เลยนะ2นะครับ2นัดล่าสุดที่เพิ่งเคยเจอกันมานะครับ รู้สึกว่านัดล่าสุดเนี่ยจะเป็นปี 2022 แล้วก็นัดที่2ที่เคยเจอกันมาเนี่ยล่าสุดนะจะเป็นปี 2021 นะฮะก็สูงทั้งคู่แต่ทำไม นัดนี้นะครับถึง สกอร์ มันไหลลงนะครับ ที่จริงถ้า head to head เป็นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่ราคามันสกอร์สูงต่ำมันจะนิ่งหรือจะไหลขึ้นนะฮะ แต่คู่นี้นะฮะสกอร์สูงต่ำมันไหลลงจาก2ลูกครึ่งไหลลงไปเหลือ2ลูกควบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีเทคนิคราคาน้ำสวนอยู่ต่อเทคนิคคือนะฮะ แฮนดิแคปแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยไหลสวนทางกันจะมี2เทคนิคใช่ไหมเทคนิคแรกคือ แฮนดิแคปไหลลง สูงต่ำไหลขึ้น มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลสกอร์สูงจะกินเดิมพันแต่คู่นี้ท่านผู้ชมแฮนดิแคปไหลขึ้น สูงต่ำไหลลง เห็นไหม มันสวนทางกันแสดงว่าคู่นี้ก็ต้องมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลสกอร์ต่ำจะกินเดิมพันป๋าบอกตรงๆเลยว่าหน้าบอลคู่นี้ป๋าเดาไม่ถูกเลยนะฮะ เพราะว่า เหมือนจะสวยนะราคานี่แคปคู่นี้เหมือนจะสวย แต่ว่าราคาน้ำก็ราคาน้ำราคาจ่ายราคาพูเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนท่านผู้ชมนะฮะ ยังไม่ชัดเจนในที่นี้ของป๋าคือ ในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ย นะครับ สัดส่วนบอลเนี่ยมันต้องบอลรองเนี่ยมันต้องมากกว่านี้นิดนึงแล้วก็ราคาเสมอก็ต้องมากกว่านี้นิดนึงนะผู้ชมแล้วก็ราคาบอลต่อต้องน้อยกว่านี้นิดนึงเหมือนกันนะฮะมันยังก้ำกึ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย ป๋ายังมองเรื่องของหน้าบอลไม่ออกสำหรับคู่นี้นะแล้วก็อย่างหนึ่งสัดส่วนบอลแบบนี้ด้วยท่านผู้ชม สัดส่วนบอลแบบนี้ก็มีแนวโน้มเป็นบอลรองกินเดิมพันเป็นบอล สกอร์ต่ำกินเดิมพันแต่ป๋ามองดูว่าแอสตันวิลล่าก็น่าจะดีกว่าวูฟนะฮะแต่ มันทำให้ตัดสินใจยากไง หนึ่งหน้าที่ป๋าคิดว่ามีโอกาสมีแนวโน้มในการกินเดิมพันของคู่นี้มากที่สุดก็คือบอลสกอร์ต่ำท่านผู้ชมคู่นี้นะครับป๋าให้ต่ำไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะมาสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับก็ ฝากนิดนึงนะครับใครที่สนใจนะครับจะเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับป๋านะครับก็แอดไลน์มาที่ @148skocf นะครับก็ต้องบอกงี้ว่า ฟุตบอลเนี่ยนะครับมันมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะครับป๋าก็จะพยายามทำให้เข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับสำหรับท่านที่ติดตามป๋าทางหน้า YouTube แล้วก็ในกลุ่ม VIP นะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีดราม่านิดหน่อยเพราะว่าป๋าโดนด่าเละเลยนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ อาจจะเข้ามาตามวันที่ป๋าให้ตายก็ได้อาจจะเข้ามาตามในวันที่ป๋าให้ขาดทุนก็ได้แต่ก่อนที่จะด่าจะว่านะครับก็ ย้อนกลับไปเช็คสถิตินิดหนึ่งเนาะเพราะว่าในภายใน1อาทิตย์เนี่ยป๋าให้เข้ามากกว่าตายหรือเปล่าป๋าให้บวกมากกว่าลบหรือเปล่านะครับนะถ้าป๋าให้ ลบมากกว่าบวก ตายมากกว่าเข้าในภายในอาทิตย์หนึ่งหรือภายในเดือนหนึ่งอ่ะอันนี้ด่าว่ากันป๋าน้อมรับความผิดเลยนะครับเพราะเจตนาป๋าไม่ได้มาหลอกลวงนะครับป๋าไม่ได้มาหลอกลวงท่านนะป๋าก็ให้โชว์ให้ดูเลยว่าอ่ะวันนี้นะครับ VIP ป๋าให้อะไรบ้างอ่ะเข้ากี่ตัวตายกี่ตัววันนี้ใน YouTube ป๋าให้อะไรบ้างเข้ากี่ตัวตายกี่ตัวป๋าก็มีสรุปอย่างชัดเจนนะครับ ป๋าไม่ได้ปกปิดว่าเอ้ยโชว์แค่เฉพาะที่เข้าพอไอ้ที่ตายไม่ต้องโชว์ไม่ใช่นะฮะ นะไม่ต้องมาประจานป๋านะครับป๋าประจานตัวเองอยู่แล้วท่านผู้ชมนะ คนที่ติดตามป๋ามาสักพักหนึ่งหรือติดตามมาระยะหนึ่งเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าป๋าเป็นยังไงนะครับป๋าก็จะใช้เทคนิคนะฮะ ในการวิเคราะห์บอลใครที่เข้ามาฟังแล้วว่าเอ้ยไม่เชื่อในเทคนิคป๋าหรือว่าป๋าวิเคราะห์ต่างจากความคิดของท่านนะครับก็สามารถสวนกันได้เลยไม่ว่ากันนะเนี่ยนะครับเงินใครเงินมันอยู่แล้วป๋ามีหน้าที่แค่มาวิเคราะห์แล้วก็ให้แนวทางชี้แนวทางในการต่อยอดทำกำไรนะครับป๋าไม่ได้มาจับมือท่านเล่นหรือว่าบังคับท่านเล่นเลยนะฮะ แล้วก็ในกลุ่ม VIP ป๋าซึ่งเป็นทีเด็ดบอล VIP อยู่แล้วนะครับมันอาจจะมี ตายบ้างก็ยอมรับความจริงยอมรับตรงๆว่าป๋าไม่สามารถให้บวกทุกวันให้เข้าทุกวันได้หรอกแต่นะครับภายใน1เดือนเนี่ยนะครับ อยู่กับป๋าต้องเข้ามากกว่าตายต้องได้มากกว่าเสียแค่นั้นเองนะครับเจตนาที่ป๋าจะสื่อไปท่านที่ติดตามป๋าอยู่นะครับก็รอดูผลงานได้เลยนะครับป๋าก็จะไม่เถียงอะไรเยอะนะฮะเพราะว่าเข้าคือเข้าตายคือตายอยู่แล้วนะครับป๋าจะให้ผลงานเนี่ยเป็นคำตอบแล้วกันนะครับท่านที่สนใจหรือว่าอยากจะหาข้อมาติติงป๋านะครับก็ไปดูข้อมูลเก่าๆหรือว่าไปสืบค้นหรือว่าไป เทียบกำไรขาดทุนก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยป๋าเป็นยังไงนะครับนะเราค่อยมาติเตียนว่ากันไม่ใช่ว่าเพิ่งเข้ามาติดตามวันเดียว2วันแล้วก็มาด่าป๋านะครับนะป๋าก็ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าตัวไหนจะเข้า 100% หรือว่าจะเข้าทุกตัวนะครับป๋าก็เป็นคนปกตินี่แหละป๋าแค่มีเทคนิคนะครับนิดหน่อยในการแนะนำแนวทางในการทำกำไรให้กับท่านได้นะครับแค่นั้นเองแล้วป๋าก็อยากมาแบ่งปันนะครับ ใครที่ติดตามแล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับป๋าก็ต้องขอบคุณมากใครที่ จะคอมเมนต์ด่าป๋าเนาะป๋าก็ขออนุญาตบล็อกแล้วกันเพื่อที่จะ ไม่ต้องมามี ความรู้สึกไม่ดีต่อกันนะครับท่านก็ไปในทิศทางของท่านไปตามเซียนที่ท่านไว้ใจหรือว่าไปในทิศทางที่ ท่านต้องการจะเล่นแล้วกันนะครับป๋าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาวิเคราะห์บอลแล้วก็ชี้แนวทางทำกำไรให้กับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ยังเชื่อมั่นในตัวป๋าอยู่แค่นั้นเองนะครับโอเค มาสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับตัวแรกนะครับอินเตอร์มิลานเจอกับนาโปลีนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับตัวแรกตัวที่2นะครับลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3เหมือนกันนะครับคู่ที่3นะครับคริสตัล พาเลซเจอกับสเปอร์นะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อสเปอร์นะฮะใน rate ราคาปอแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้ป๋าให้ต่ำไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขาดทุนมา2วันแล้วเนาะสำหรับใน YouTube นะครับวันนี้ก็ขอให้มีกำไรแก่ท่านผู้ชมนะครับนะอย่างน้อยเนี่ยขอให้เข้ามากกว่าตายนะครับได้มากกว่าเสียกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ